ในการจัดงาน อย. Expo สองพันยี่สิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า มกราคม ณ อาคารชาเลนเจอร์ สอง เมืองทองธานีในครั้งนี้ เกิดขึ้นเนื่องจากนโยบายของรัฐบาลและนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขที่ต้องการส่งเสริมเศรษฐกิจผลิตภัณฑ์สุขภาพ อย.เรารับนโยบายในเรื่องนี้ เราจัดงานนี้ขึ้นนะคะเพื่อช่วยนะคะค่าครองชีพของประชาชน เพราะว่ามีการนำเอาผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ อย.เราดูแล ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันของประชาชนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อาหาร ยาเครื่องสำอางเครื่องมือแพทย์วัตถุต่างๆที่ใช้ในบ้านเรือนมาออกบูธนะคะจำหน่ายโดยผู้ประกอบการนะคะทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นประชาชนที่มาร่วมงานเนี่ยได้มีโอกาสในการเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน ปลอดภัยนะคะใช้แล้วแน่นอนของถูกต้องตามกฎหมายนะคะแล้วก็มาจากผู้ผลิตโดยตรงเพราะฉะนั้นมีการจำหน่ายสินค้าในราคานะคะที่ถูกกว่าในท้องตลาดเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งเราต้องการช่วยค่าครองชีพของประชาชน ที่สองก็คือ อย.นะคะต้องการแสดงศักยภาพของหน่วยงานเราว่าเราเนี่ยนอกจากมีหน้าที่ในการพัฒนาอนุมัติอนุญาตผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยเรานะคะยังมีหน้าที่ในการช่วยนะคะส่งเสริมผู้ประกอบการได้ให้มีโอกาสในการที่จะ ขายสินค้าให้มากขึ้นนะคะแล้วเราก็แสดงศักยภาพการทำงานของ อย.เนี่ยเรามีการมีเครือข่ายช่วยในการทำงานมากนะคะไม่ว่าจะเป็นภาค การศึกษาหน่วยงานวิจัยนะคะภาคประชาชนพูดง่ายๆว่าเรามีของดีอยู่นะคะเราก็อยากจะแสดงศักยภาพของหน่วยงานเราและการมีเครือข่ายให้เป็นที่ประจักษ์นะคะและที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าเราต้องการเห็นว่าผลิตภัณฑ์ของไทยเรานั้นมีดีพอที่จะส่งเสริมนะคะให้ขายไปยังตลาดโลกได้จะเป็นที่มาของ ธีมของงานว่า From Local to Global ด้วยค่ะ ไฮไลท์ของงานนะคะเราก็จะมีมีพื้นที่ของเราเนี่ยมี สองหมื่น ตารางเมตร เพราะฉะนั้นโซนนะคะที่จัดนะคะจัดบูธเนี่ยก็จะมีหลายโซน โซนแรกเนี่ยก็จะเป็นโซนเทิดพระเกียรตินะคะทุกท่านคงทราบว่า พระบรมวงศานุวงศ์ของเราเนี่ยนะคะให้ความสำคัญนะคะในเรื่องผลิตภัณฑ์สุขภาพ เราก็จะนำเอานะคะผลงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับโครงการในพระราชดำริมาแสดงให้เห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการที่สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะก็ในการสนับสนุนในเรื่องของผลิตภัณฑ์ห่อไหมนะคะซึ่งเราจะเห็นว่านอกจากมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าแล้วเนี่ยนะคะยังมาทำเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพได้อีกนะคะโครงการ ในพระราชดำรินะคะที่อย.ร่วมไปส่งเสริมให้เกษตรกรตามโครงการพระราชดำริได้มีโอกาสนะคะได้นำสินค้าทางการเกษตรมาแปรรูปนะคะได้เครื่องหมายอย.แล้ววางขายได้นะคะเพราะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจนะคะโครงการของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะคะที่มีการผลิตยาต่างๆนะคะแล้วก็โครงการในศูนย์จิตรลดานะคะราชวังจิตรลดาก็นำมาแสดงนะคะให้เห็นว่า โครงการในพระราชดำริเนี่ยที่อย.สนับสนุนส่งเสริมนะคะและประชาชนได้ประโยชน์นั้นมีอะไรบ้างโซนที่สองนะคะเป็น โซน showcase ก็คือแสดงให้เห็นศักยภาพของอย.เราว่าเราเนี่ยเราทำอะไรมาบ้างในช่วงระยะเวลา ห้าสิบเอ็ด ปีที่เราก่อตั้งอย.ขึ้นไม่ว่าพัฒนาการต่างๆหน้าที่ของเรานะคะ รางวัลที่เราได้รับคืออะไรนะคะผลงานเด่นของเราคืออะไรนวัตกรรมของเราคืออะไรภาคีเครือข่ายของเราคืออะไรอันนี้ก็เป็นโซนที่สองคือโซน showcase โซนที่สามนะคะเป็นโซน pavilion เป็นการรวมเอานะคะหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนหน่วยงานวิจัยมาแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยมีดีอะไรบ้างตามที่เราส่งเสริมนะคะไม่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ที่สามารถเนี่ยนำไปขายในต่างประเทศได้อันนี้ก็จะอยู่ในโซนที่เป็น pavilion และโซนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นโซนนำผลิตภัณฑ์สุขภาพที่อย.เราอนุมัติอนุญาตไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากผู้ประกอบการทั้งหลายที่อยู่ในประเทศไทยนะคะอันนี้ก็จะมามาแสดงให้ท่านเห็น มาโชว์ให้ท่านเห็นมาจำหน่ายให้ท่านนะคะด้วยราคาที่ย่อมเยาถูกกว่าในท้องตลาดนะคะเพื่อช่วยค่าครองชีพให้กับประชาชนและสุดท้ายก็จะมีการการแสดงเวทีนะคะซึ่งประกอบไปด้วยการเสวนาวิชาการทั้งในเรื่องสุขภาพนวัตกรรมนะคะในเรื่องของงานวิจัยนะคะแล้วก็มีการแสดงนะคะโดยศิลปินดาราที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีการนำเชฟนะคะมาสาธิตการประกอบอาหารจากผลิตภัณฑ์สุขภาพที่อย.เราอนุมัติอนุญาตไปค่ะและที่สำคัญไฮไลท์นะคะเรามีการจับสลากรางวัลนะคะซึ่งก็มีรางวัลใหญ่นะคะตลอดทั้งวันนะคะทั้งสามวันเลยค่ะระหว่างที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้ามกราคมค่ะจากดิฉันก็ขอเชิญชวนนะคะประชาชนทุกเพศทุกวัยนะคะแล้วก็ผู้ประกอบการด้วยนะคะทุกภาคส่วนนะคะดิฉันขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมงานมหกรรม อย. Expo สอง สองพันยี่สิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะคะ ณ อาคาร ชาเลนเจอร์ สอง เมืองทองธานี ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ทั้ง สาม วันท่านก็จะได้พบกับผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ราคาย่อมเยาได้มาตรฐานมีคุณภาพ พบกับการแสดงนะคะทั้งศิลปินดารารับเชิญและเชฟมางานเดียวได้ทั้งความรู้ได้ทั้งช้อปปิ้งได้ทั้งความบันเทิงได้ทุกอย่างกลับไปนะคะ อันนี้ก็อย.ตั้งใจจัดเพื่อประชาชนคนไทยทุกคนค่ะ